น เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะกูงง ใครขับเรือ เฮ้ยขับมึนจัด โอ้ยสมาขับเรือ ไหนฉลามอยู่ไหนหาดิว่ายลงไปหาเลย ไหนล่ะฉลาม ไหนฉลามอ่ะ
แจ้งเตือน แจ้งเตือน หรือว่าผมอัปเดตอะไรก็ มีแจ้งเตือนครับ
งงว่ะ
ครั้งหน้าชามากับยาบุตรมานะขอนะงับกุ้งกุ้งสดชื่นดีงับฮ่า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 
เองต้องถามไอ้ซามาด้วยไอ้ยายพุทธมันไม่ว่างไอ้ยายพุทธเข้านี่เข้าค่ายลูกเสือปาจะไม่ผิด ไอ้ยายพุทธเข้าค่ายลูกเสือน้อง ไหนวะฉลามอยู่ไหนวะ โอ้แมปนี้ไม่หนุกเลยอ่ะอู้ออกดีกว่าแมปนี้ไม่หนุกอ่ะฉลามหายไปไหนวะอู้ไม่เห็นหนุกเลยแมปนี้ฉลามไม่ทำงานอ่ะเอาแมปอื่นดิน้อง แมปอื่นดูดีกว่าเยอะ เออมันต้องแมปอย่างนี้ดิวะ เนี่ยมันต้องแมปอย่างนี้เว้ย เนี่ยมันต้องแมปอย่างนี้มันต้องแมปอย่างนี้ แน่ ไปแล้วโอ้ไปแล้วกูไปแล้ว ทำไมพี่ได้ใช้ปืนนี้วะเนี่ย ปืนโจรสลัดเนี่ยคุณดูครับ เฮ้ยฉลามมาแล้วฉลามมาแล้วฉลามมาแล้วไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนหาฉลามดิ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้ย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 
พี่อย่าลืมเอาลงช่องด้วย
โอ้ยเอาลงแน่น้อง เฮ้ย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  เฮ้ยว้าวเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยนี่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 ไง โอ้เรือคว่ำเลย เฮ้ยฉลามมันหลบแล้วว่ะ น้องฉลามมันหลบแล้วว่ะ โอ้ฉลามหนีคุณดูฉลามไม่ใจฉลามปุ๊ด เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มาดิมาดิมาดิ ไอ้ไอ้ อือ เฮ้ยอย่าล่อมาทางนี้นะเว้ย เดี๋ยวเดียวหน่อยเดียวหน่อยเดียวหน่อยนี้มันจะล่วงแล้ว โอ้ฉลามหนีอีกแล้วฉลามหนีตลอดเลยอ่ะคนดูฉลามมันไม่ใจเลยเว้ย
Ta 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 sahur.
เออมันเป็นเรือดำน้ำมันเหมือนซีมอสอ่ะ ไหนล่ะฉลามมันหลบอยู่ในไหนล่ะ อ้า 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 เดี๋ยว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 ดิ นี่ไง น่ากลัว